การเปลี่ยนแปลงที่งดงามของผีเสื้อ การเดินทางของผีเสื้อ สะท้อนให้เราได้เห็นถึงเส้นทางการเปลี่ยนแปลงของจิตวิญญาณ จิตวิญญาณก็คือจิตใจของเรานั่นเองนะคะ เพราะว่ามนุษย์ประกอบไปด้วยจิตวิญญาณและร่างกาย ผีเสื้อสามารถที่จะเกิดใหม่ แปลงร่างได้อย่างสมบูรณ์ ก่อนที่ผีเสื้อจะมีปีก ผีเสื้อจะเริ่มสร้างใยปกคลุมตัวเอง เป็นดักแด้ และเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายใน การที่ผีเสื้อจะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายในได้นั้น ผีเสื้อก็ต้องถอยห่างจากความวุ่นวายของโลกภายนอก ไปสู่ความเป็นอยู่ภายใน ดำดิ่งสู่ความเงียบ และสันติสุข ก่อนที่จะแสดงตัวเองที่สมบูรณ์แบบออกมา เปรียบเสมือนมนุษย์ที่ล้อมกรอบตัวเองในรังไหมของเรา โดยการสวดมนต์ ทำสมาธิ เรียนรู้ ศึกษาข้อมูลเชิงลึกทางด้านจิตวิญญาณ หลังจากนั้นการสะท้อนกลับหรือการแสดงออกของเราก็จะเปลี่ยนไป ด้วยการเดินทางภายใน เราสามารถที่จะเยียวยา เติบโต พัฒนา และพร้อมที่จะโผล่ออกมา เหมือนผีเสื้อที่โผล่ออกมาพร้อมที่จะบิน การที่เราอยู่ในดักแด้ ก็เหมือนการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เราพร้อมกับการเกิดใหม่ การอยู่ในดักแด้ก็เหมือนกับการพักผ่อน ฟื้นฟูจิตวิญญาณ เพื่อให้เราพร้อมที่จะเกิดใหม่ในอีกมิติหนึ่ง เพราะชีวิตของคนเราสามารถเกิดใหม่ได้ตลอดเวลา ตราบใดที่เราไม่หยุดที่จะพัฒนา เปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อพาตัวเองไปสู่คนใหม่ที่ดีกว่า มาใช้เวลาในการติดปีกให้ตัวเองกันเถอะค่ะ เพราะทุกวันคือปาฏิหาริย์ EverydayMiraclesTH